สวัสดีครับวันนี้พบเกม One Piece Treasure คู่ผมครับ Mr.K วันนี้ครับกาชาของชอปเปอร์ครับและก็ดัดอีเวนต์ของวาโปครับได้มาแล้วครับ ซึ่งอีเวนต์ของวาโปครับก็เป็นอีเวนต์ที่ง่ายๆเลยครับง่ายๆเลยแค่คุณลงเล่นด่านของวาโปครับแล้วก็เก็บหาสายไหมครับขนมสายไหมครับเก็บได้ตามจำนวนที่มันต้องการครับก็ได้รับของรางวัลไปเลยครับมากมายโคตรๆเลยนะ ซึ่งด่านของวาโปครับจะมีตัวละครบางตัวครับที่จะคูณค่าพลังคูณของ drop นะครับก็จะมี หลักๆก็จะมีชอปเปอร์ครับชอปเปอร์6ดาวตัวละครใหม่ครับก็จะเพิ่มค่าพลังเพิ่มขึ้น 1.75 เท่าครับและก็ลดเวลาของ skill ลง 10 turn และก็จะเพิ่ม drop สายไหมครับซึ่งชอปเปอร์เนี่ย น่าจะเพิ่ม drop สายไหมขึ้นประมาณ 20 ชิ้นได้เลยมั้งค่อนข้างจะเยอะมากๆครับซึ่งถ้าใครมีชอปเปอร์นะ drop กระจายครับแล้วก็ด็อกเตอร์คู่ครับด็อกเตอร์คู่ก็จะเพิ่ม drop สายไหม 3 ชิ้นนะครับและก็มีตัวละครอื่นๆอีกมากมายครับที่จะมีเปอร์เซ็นต์ 50-50 นะครับในการ drop สายไหมคือถ้าดวงดีหน่อยก็ drop ถ้าดวงไม่ดีก็ไม่ drop นะครับก็จะเพิ่มโอกาส 50-50 นะครับในการ drop ซึ่งตัวละครนั้นมีอะไรมั่งก็ไปดูในกลุ่มนะครับผมลงไว้แล้วว่ามีตัวละครอะไรมั่งไปดูรูปในกลุ่มกันนะครับเผื่อผมพูดไปตรงนี้จะนึกภาพไม่ออกนะครับไปดูรูปภาพได้ในกลุ่มนะครับผมลงไว้แล้ว แล้วก็ของรางวัลครับของอีเวนต์เนี้ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะแล้วก็เก็บสายไหมเยอะด้วยกว่าจะได้ครบครับซึ่งในช่วงเวลาตอนนี้น่าจะเรียกว่าเป็นเทศกาลฟาร์มสายไหมได้เลยนะครับ ผู้เล่นใหม่ที่ต้องการสายไหมเนี่ยช่วงเวลาตอนนี้คือเวลาทองของพวกคุณเลยครับ ก็เก็บสายไหม หลักๆก็คือเก็บสายไหม5ชิ้นได้ตั๋วสีทอง1ใบสายไหม25ชิ้นตั๋วสีทอง50ชิ้นตั๋วสีทอง100ชิ้นตั๋วสีทอง แล้วก็150ชิ้นตั๋วสีทอง200ชิ้นตั๋วสีทอง290ชิ้นตั๋วสีทอง305 ชิ้นเพชร2เม็ด380เพชร3เม็ด400ชิ้นตั๋วสีแดง1ใบนะครับและก็สูงสุดครับสูงสุดก็คือ600ชิ้นนะครับเก็บสายไหมทั้งหมด600ชิ้นนะครับได้ตั๋วสีแดงอีก1ใบนะครับ หมายความว่าถ้าคุณลงเล่นด่านอีเวนต์นี้เก็บสายไหมได้ครบ600ชิ้นคุณจะได้ไปเลยตั๋วสีทอง ตั๋วสีทอง R4 ใบแล้วก็ตั๋วสีแดงอีก2ใบนะครับแล้วก็เพชรอีกจำนวนหนึ่งนะครับค่อนข้างจะคุ้มเลยเก็บสายไหมให้ครบ600ชิ้นนะครับซึ่งสายไหมนี้จะนับทุกด่านนะครับคุณลงเล่นด่านไหนก็ตามและถ้า drop เป็นสายไหมมันนับหมดเลยนะครับเพราะเมื่อเช้านี้ผมลงเล่นด่านคิซึนะ มัน drop สายไหมมันก็นับนะครับ ก็ลงเล่นด่านไหนก็ได้มันก็นับนะครับแต่ถ้าคุณลงเล่นด่านของวาโปนั้น มันจะ drop สายไหมเยอะมากๆครับลงเล่นด่านครั้งหนึ่งครับ drop สายไหมต่ำๆเลยก็คือ5ชิ้นนะครับต่ำๆเลย5ชิ้น ซึ่งก็คูณกันไปครับ <laughs> drop 5ชิ้นต้องลงกี่รอบล่ะกว่าจะถึง600อ่ะก็ลงไปเรื่อยๆครับ และนี่คือด่านของวาโปนะครับก็มีแบตง่าย แบตง่ายอยู่ที่เวล60แบตกลางที่เวล160และแบตยากสุดครับอยู่ที่เลเวล210นะครับด่านมันถามว่ายากไหมมันก็ ไม่ยากเท่าไหร่นะไม่ยากเท่าไหร่ครับผมมาลงให้ดูดีกว่าเนาะ ซึ่งผมจะลงให้ดู2ทีมนะครับเป็นทีมที่เพิ่มของ drop แบบแน่นอนเลย 50% ทุกตัวละครกับอีกทีมหนึ่งเป็นทีมที่ผ่านได้ง่ายกว่าแต่จะเพิ่มของ drop น้อยกว่านะครับ เริ่มจากทีมแรกครับเป็นทีมของนี่ครับทีมของคาตาคุริครับซึ่งตัวละครพวกนี้ครับจะเพิ่มของ drop มีโอกาสเพิ่มของ drop 50% นะครับทุกตัวละครเลยมีโอกาสนะครับ 50% กัปตันก็คือคาตาคุริ6ดาวสีเหลืองครับ จัดแอนซันจิ6ดาวสีเหลืองไอ้เจ้าพ่อครัว5ดาวสีแดง ชิราโฮชิแอนมาเชอรี่6ดาว แล้วก็ ชิฟฟ่อน5ดาวนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยซึ่งด่านของมันเนี่ยหลักๆเลยนะก็จะมีพวก ปิดไม้ตายมีพวก buff พลังผ่าครึ่งแล้วก็มีการเปลี่ยนลูกแก้วประมาณนี้ครับก็ด่านมันก็จะมีประมาณนี้แหละ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเนาะ ก็ทีมแรกคือทีมของคาตาคูรินะครับ ทำไมเพื่อนคาตาคุริน้อยจังเลยช่วงนี้ <laughs> คนหันไปเล่นตัวละครอื่นๆกันหมดแล้วมั้ง โอเคไปลุยกันเลยครับ ซึ่งด่านเนี้ยบางทีถ้าเราโชคดีครับถ้าเราโชคดีเราจะเจอกับนามิจังออกมาช่วยครับถ้านามิจังออกมาครับจะเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดเป็นลูกแก้วสีรุ้งนะครับถ้าโชคดีนะครับนามิจังจะออกมาช่วยเรานะครับ ก็มาถึงวาโปครับก็จะทำให้ buff ทั้งหมดของเราครับหายไปก่อนเลยนะครับเมื่อตอนเริ่มเกมแต่ตอนนี้ผมไม่มี buff ก็เลยไม่หาย ก็ทีมของคาตาคุริอาจจะต้องเป็นการยื้อ turn เพื่อรับ damage สักหน่อยครับเพื่อจะได้มีท่าไม้ตายแรงๆนะครับจะต้องยื้อ turn กันสักหน่อยเพื่อจะได้รับ damage นะครับคือคาตาคุริสีเหลืองครับเป็นตัวละครที่ยิ่งได้รับ damage ครับยิ่ง skill ไม้ตายแรงนะครับ ยิ่งโดนตียิ่งปล่อยไม้ตายแรงขึ้นนะครับก็ต้องยื้อ turn กันตรงจุดนี้สักหน่อยนึง ทีมนี้มันผ่านได้แหละผ่านได้ 100% เลยแต่อาจจะต้องใช้เวลาในการยื้อ turn ตรงนี้สักหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวทีมที่2ครับจะเป็นทีมที่ง่ายกว่านี้มากๆเลยนะครับ ก็ถ้ายื้อ turn กันก็ระวังตายแล้วกันแบบว่าบางคนยื้อ turn เพลินไปหน่อย <laughs> พอเพลินไปปุ๊บเลือดหมดหลอดตายก็ระวังกันนะครับ ศัตรูกลุ่มที่3ก็เหมือนเดิมขอยื้อ turn กันก่อนนะครับ เพื่อจะได้โดน damage แรงๆถ้าไม่ตายจะได้แรงๆขึ้นเนาะ อีเวนต์นี้ผมว่าต้องใช้เวลาในการเล่นนานพอสมควรเลยล่ะคือด่านมันไม่ยากหรอกแต่ปัญหาคือในการ drop ไอ้สายไหมนี่แหละ <laughs> คือปัญหาคือกว่าจะ drop สายไหมได้ครบผมว่าคงต้องใช้ เวลาในการลงเล่นเนี่ยน่าจะเป็น100 รอบ200 รอบเลยมั้งมันต้องคูณ5ใช่ไหม น่าจะต้องลงประมาณ150 รอบครับ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะกว่าจะได้ครบครับสายไหม600 ชิ้นเนี่ย ลงกันยาวๆครับ ก็อีเวนต์นี้รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ 6-7 วันนะครับก็ลงกันไปเรื่อยๆเก็บกันไปเรื่อยๆแต่ถ้าใครครับที่มีชอปเปอร์เนี่ยชอปเปอร์6ดาวตัวละครใหม่เนี่ยคุณก็จะเก็บด่านนี้ได้ไวยิ่งขึ้นนะครับศัตรูกลุ่มที่5ครับจะเจอกับลูกน้องของวาโปครับซึ่งจะสุ่มออกนะครับจะออกเป็นเจ้านักธนูหรือเจ้านักหมัดครับซึ่งถ้าเราเจอเจ้าหมัดครับมันจะมีเกราะ perfect 3ครั้งครับคุณต้องกด perfect 3ครั้งนะครับแล้วมันก็จะ buff ทำให้เรากด perfect ได้ยากยิ่งขึ้นนะครับ <laughs> คือต้องกด perfect แต่ buff ทำให้กด perfect ได้ยากยิ่งขึ้นนะครับก็พยายามกดกันนะครับ แล้วก็ศัตรูกลุ่มที่4ครับรองบอสครับเจอวาโปครับ ซึ่งวาโปตัวนี้ครับมาถึงก็จะล็อกท่าไม้ตายของเราครับเป็นลูกแก้วทั้งหมดก่อนเป็นลูกแก้วที่แพ้ทางสีแล้วก็จะล็อกskill ไม้ตายของเราครับทำให้เราสามารถกดใช้ skill ไม้ตายต่อ1 turn ใช้ได้แค่2ครั้งเท่านั้นนะครับใช้ได้แค่2ครั้งต่อ1 turn เท่านั้นนะครับ skill ไม้ตาย โอเคก็ ยืด turn กันมาสักหน่อยหนึ่งก็แค่นี้แหละครับยืด turn กันมาประมาณนี้เลยก็ดู skill ตายของคาตาคุริครับให้มี damage เกินประมาณ1ล้านครับ100,000ครับประมาณ100,000ขึ้นไปนะครับเราได้รับ damage ประมาณ100,000ครับประมาณนั้นก็พอนะครับแล้วก็ตีมันให้ตายได้เลย แล้วก็เจอกับบอสใหญ่วาโปครับ ก็มาถึงครับวาโปก็จะ buff เกราะหกเหลี่ยมครับกันการเพิ่ม turn กันการลดเกราะครับและการติดพิษนะครับก็19 turn แล้วก็จะเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดเป็นลูกแก้วระเบิดแล้วก็จะล็อกลูกแก้วระเบิดไว้3 turn ทำให้ตัวละครทั้งหมดของเราติดช็อตนะครับก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งตรงจุดนี้วาโปจะสุ่มใช้ skill นะครับบางที เราจะเจอกับปิดกั้น skill ไม่ตาย5 turn บางทีเราจะเจอกับการเปลี่ยนลูกแก้วเป็นระเบิดและก็ช็อตครับคือมันจะมี2 step นะครับเปลี่ยนลูกแก้วเป็นลูกแก้วว่างเปล่าแล้วก็ปิดไม่ตายกับเปลี่ยนลูกแก้วเป็นระเบิดแล้วก็ช็อตครับซึ่งครั้งนี้ผมเจอช็อตแล้วก็ระเบิดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับผมเตรียมรับมือมาอยู่แล้วก็ใช้ skill ของ จัด and ซันจิครับในการล้าง buff ครับล้าง buff ช็อตออกไปครับ แล้วก็ใช้ skill ของคาตาคุริครับ แล้วก็ตีได้เลยครับเพราะเราสามารถใช้ skill ไม่ตายต่อ1รอบได้แค่2ครั้งเท่านั้นนะครับต่อ1 turn ได้2ครั้งเท่านั้น ก็ประมาณนะครับนี่คือการผ่านด่านของวาโปโดยการใช้ทีมของคาตาคุรินะครับและก็เจอ buff ช็อตและก็ระเบิดนะครับเราไปดูทีมต่อไปกันเลยครับ และก็ทีมต่อไปครับเป็นทีมของไคโดนะครับซึ่งทีมนี้ไคโดกับไอ้เจ้าแม่สาวเงือกครับตัวละครนี้จะไม่ได้มีโอกาสในการเพิ่มของ drop นะครับทีมนี้ไคโดกับแม่สาวเงือกจะไม่เพิ่มของ drop นะครับแต่ตัวละครอื่นๆนั้นจะมีโอกาสเพิ่มของ drop นะครับก็เหมือนเดิมเลยชิราโฮชิ and มันเชอรี่คาตาคุริ6ดาวแล้วก็จัด and ซันจิ6ดาวนะครับคือตัวละครพวกนี้มีโอกาสในการเพิ่มของ drop นะครับซึ่งทีมนี้จะผ่านด่านได้เร็วกว่าทีมของคาตาคุริแต่ข้อเสียก็คือจะทำให้ไม่มีโอกาสในการเพิ่มของ drop 2ตัวครับคือไคโดกับแม่สาวเงือกครับที่จะไม่มีโอกาสในการเพิ่มของ drop นะครับก็จะเป็นข้อเสียตรงจุดนี้ ทำให้มีโอกาสได้รับของ drop น้อยลงนะครับ ก็มาถึงครับวาโปครับก็จะล้าง buff ของไคโดออกไปก่อนครับ โดนล้าง buff ออกไปก่อนเลยแต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับไคโดมันมีท่า skill กัปตันของมันอยู่ครับคือจะมี damage พิเศษตอนจบ turn อยู่ อันนี้ครับถ้าโชคดีครับคุณจะเจอกับนามิครับและนามิก็จะเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดของเราครับเป็นลูกแก้วสีรุ้งครับและก็จะล็อกลูกแก้วไว้ให้เรา10 turn นะครับถ้าโชคดีก็จะเจอนามิแบบนี้นะครับ แล้วก็ศัตรูกลุ่มที่6กับวาโปนะครับเหมือนเดิมเลย ก็ตรงจุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ ตีตีบุ้มบุ้มกันไปจบจบกันไปเนาะเหมือนเดิม คือทีมเนี้ยไม่ต้องทำอะไรมากครับปล่อยให้ใครดูเขาบูมบูมไปก็จบแล้วเราไม่ต้องแบบว่ามานั่งกดนั่งตีเลยก็ได้แต่ถ้าตีหน่อยก็ทำให้เราผ่านด่านได้เร็วยิ่งขึ้นนะ ลืมไปต้องกดใช้ skill ไม่ตายของไคโดด้วยครับลืมเลย และก็บอสใหญ่ครับวาโปนะครับ ซึ่งครั้งนี้จะเจอกับอะไรเอ่ยเจอช็อตจะเจอช็อตหรือเจอปิดไม่ตายเอ่ย ครั้งนี้ก็ยังเจอช็อตอยู่ครับ เจอช็อตเหมือนเดิมเลย ก็ตรงจุดนี้ก็ปล่อยครับปล่อยให้ใครดูบูมไปเลย คือเราจะตีก็ตีได้นะใช้ skill ของจัดแอนซันจิเปลี่ยนสลับตัวแล้วก็ล้าง buff ออกไปและเอาตัวละครตีก็ได้ แต่ผมเลือกที่จะยื้อ turn แล้วกันจะได้เห็นกันว่าทีมทีนี้มันง่ายมากๆเลย แล้วมันก็จะ buff พลังผ่าครึ่งครับก็ล้างออกไปซะ แล้วก็คาตาคุริขึ้นมาหน่อย แล้วก็ไคโดปุ้งไปครับเหมือนเดิมแล้วก็จบครับก็ประมาณนี้ครับเป็นทีมที่ค่อนข้างจะง่ายได้มากๆและก็เป็นการผ่านด่านที่รวดเร็วครับรวดเร็วกว่าทีมของคาตาคุริอีกนะครับแต่ก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าจะมีของ drop กับน้อยกว่าทีมของคาตาคุรินะครับ ทีมของคาตาคุริครับทุกตัวละครของทีมนั้นจะมีโอกาสครับ 50% ในการเพิ่มของ drop แต่ทีมนี้โอกาสในการเพิ่มของ drop ก็จะมีน้อยกว่านะครับก็จะมีประมาณนี้ครับอีเวนต์ของวาโปนะครับเป็นอีเวนต์ที่ต้องใช้ความพยายามในการฟาร์มสายไหมครับเพื่อได้ของรางวัลมากมายเลยนะครับก็สายไหมสูงสุดคือ600ชิ้นนะครับก็ฟาร์มกันไปครับ 4-5 วันก็ฟาร์มกันไปเลยยังไงก็ไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับลิงก์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะสวัสดีครับ